อุ๊ย
อือหือ
อืม
สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Goatzii วันนี้เราจะมาพาไปตัดต้นไผ่เพื่อที่จะเอาไปทำแกง ไม่ใช่แกง เออแกงนั่นแหละ ต้มอ่ะ ต้มหน่อไม้ กระดูกหมูเออกระดูกหมู ต้องตัดโคนๆอ่ะ แต่ต้องหามุมที่มันถนัด อืม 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 โอ้โห
เออ อะไรเลือดออก
ทุกคน
เฮ้ยทำไมไม่ใส่ถุงมือมา
ไผ่บาท
อุ้ยโอ้โหดีนะไม่โดนหัวเขา
ออกก่อน ออกก่อน ใหญ่ไหมทุกคน ใหญ่ปะ ว้าว เดี๋ยวเราจะไปทำต้มหน่อไม้ เดี๋ยวทำให้ทุกคนดูนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปรักษาบาดแผลก่อน เดี๋ยวเราจะมาผ่ากันนะครับทุกคน เอาไปทำแกง
แกงอะไร ไปต้มจืดเหรอ
ต้มจืด เราต้องผ่าอย่างนี้เพราะว่าเราต้องใส่ถุงมือและผ้ากันเปื้อน เพราะว่ามันขุยมันคันมาก โคตรคันเลยเมื่อกี้ ต้องไปอาบน้ำ เราต้องลอกขุยมันออกก่อนนะทุกคน เนี่ย อืม มันยังไงมันก็ต้องลอกเปลือกมันออก จนเหลือชั้นเนื้อในมันน่ะที่เป็นเยื่อขาวๆค่อยกินได้ เนี่ยเห็นไหมขนเนี่ย ขนเห็นไหม อืม อืม นี่ ทุกคนเคยเห็นว่าไม่รู้ น่าจะเคยกันแหละมั้ง
หลายคนอาจจะสงสัยทำไมบ้านเรามีอะไรเยอะแยะ
ก็เพราะเราปลูกนั่นเอง เอาละ ข้างบนเนี้ยกินได้นะ เห็นปะ
ทำไมต้องใส่ผ้ากันเปื้อน
กลัวขนมัน
เหลาเพื่ออะไร
นี่ไง อันเนี้ย ให้มันเหลืออันที่มันกินได้ไง เหลือส่วนบางๆ อันนี้มันแข็งข้างนอกอะ อย่าไปเสียดายนะ เพราะว่าขนมันเยอะอยู่ คัน งั้นเดี๋ยวเราค่อยไปล้างอีกที โอเค ได้แล้ว <laughs> จากนี้เราก็เดี๋ยวเราจะมาสับแล้วเอาไปล้างเนาะ สับเป็นท่อนๆก่อนแล้วกันเนี่ย เหลามันก็จะประมาณนี้แหละทุกคน <laughs> สับก่อน โจ๊ะ โจ๊ะ นี่เห็นไหมก็จะประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราไปล้างกันดีกว่า
ไป
เราจะต้มทิ้งไว้ก่อน รสดีนะ ใส่รสดีก้อนนะครับทุกคน ผม อันนี้คือเกลือนะครับทุกคน เดี๋ยวนะครับ เราใส่กระดูกหมูลงไปนะครับทุกคน อุ้ยอุ้ย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาหน่อไม้ที่เราต้มแล้วเรา ล้างมันแล้วนะด้วยน้ำเย็น เราก็จะมาใส่ไป
มันก็ยังขมอยู่นิดๆนะ
ขมนิดๆไม่เป็นไร มาทุกคนเราเปลี่ยนหม้อนะทุกคน หม้อนะมันเล็กเกินไปนะเปลี่ยนมาใส่หม้อที่ใหญ่ขึ้น มาเราใส่ซีอิ๊วขาวนะครับทุกคน จุ่ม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  มันเยอะเราก็ใส่ประมาณนี้แล้วกัน น้ำปลานะครับทุกคน อ๋อเป็นโรคไตแน่ เพิ่มรสดีก่อนนะเพราะมันเยอะจัด
เค็ม
ผงนัวผงนัวนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะครับทุกคน มาทุกคนเราก็เติมน้ำนะครับ ใส่พริกไทยนะครับทุกคน ใส่น้ำตาลนะครับทุกคน อันนี้กระเทียมนะครับทุกคนเอ้ยพริกไทย พริกไทย เราจะใส่ผักชีนะครับ กระเทียมเจียวนะครับทุกคน
เราจะมาชิมกันทุกคน ค่ะ
เราจะชิมกันนะครับ อือหือ ร้อน อื้อหือ ร้อน ไม่ได้อร่อยอ่ะ อือหือ
เป็นไง
ร้อน
texture ของหน่อไม้สรุปมันแข็งไหม
ไม่แข็ง เคี้ยวได้ นิ่ม น้ำก็เข้ากันนะแบบน้ำแบบ เป็นน้ำซุปกระดูกหมูอะ
อุปกรณ์ไม่เยอะด้วย
อุปกรณ์ไม่เยอะคืออะไร
ก็อุปกรณ์ในการทำไม่เยอะ
เยี่ยม แล้วก็จะ ถ้ากินเม็ดพริกไทยอ่ะ จะมีกลิ่นหอมพริกไทยด้วยพริกไทยดำ อือหือ ขูดไปกับมือเลือดไหลกับมือด้วย <laughs> อืม ส่วนน้ำ อือหือ very good ผู้ชิม
โอ๊ย ร้อน ใหญ่จริง นี่ทุกคน เราจะมาชิมกัน ก่อนอื่นต้องเริ่มจากน้ำ อืม ตอนแรกนึกว่ามันจะแข็งอ่ะ นึกว่ามันจะเป็นเส้นเสี้ยนอ่ะ แต่ว่ากินไปมันมันไม่เป็นเสี้ยนนะ มันมันนิ่มอ่ะ ไม่ใช่นิ่มดิ มันกรึบๆอ่ะ อร่อยดีทุกคน อร่อย แปลว่าใครอยากหาต้มจืดกินอะไรอย่างเงี้ย วัตถุดิบไม่เยอะ มีแค่หน่อไม้ กระดูกหมู น้ำ เครื่องปรุง จบ อร่อยดีทุกคน ใครอยากกินต้มจืดก็ไปลองทำนะ
มันก็ไม่เชิงจืดนะ
อ่ะ ไปชิม อืม นุ่มมาก อืม ดี อืม ไม่เรียกไปไหม
มาปิดคลิป
เดี๋ยวอืมแบบอ้าวแล้วทำไมเขาต้องเป็นคนปิดวะ
<laughs> เออปิดไปเถอะ
อืม เอาละค่ะทุกคน คลิปนี้พี่ชายเราเป็นคนทำนะ เราเป็นคนถ่าย เราก็เลยได้มาชิมอย่างเดียวนะ คลิปนี้เอาเป็นว่าไปแล้ว ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ ใครที่มาดูอยู่แล้วยังไม่ได้กด Subscribe กดด้วยนะคะ จะขอบพระคุณอย่างมาก เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย